ไปกันครับผม โอ้ย ครับ
สูงกันนะเนี่ย โธ่ สุดท้ายก็ไม่มีใครกล้าโดดด้วย
ถึงไหนแล้ว
ถึงไหนแล้วไม่รู้ แต่ตอนนี้กระโดดอยู่
สนุกไหม
สนุกมาก โอ้ ไม่มีเพื่อนโดดเลยอะ
กระโดด เดี๋ยวเข้าไปก่อน
เออ โอเค
นี่ ฮะ ไม่ได้
เหงื่อออกซะนั้น
เรามาดูกันว่าใครจะกระโดดสูงกว่ากัน แพ้ยังไง แพ้
ไม่ได้โดด
ว่าถ้านั่งอยู่ในแท่นกระโดด ไอ้แท่นกระโดด เราก็จะกระโดด เราก็จะนั่ง
เออ โดดสิ
กระโดดอะไร บ้า คู่สามคนโดดได้แค่ไหนขึ้นเมื่อ เออ มา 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 มา
ตัวกู ไม่ขึ้นหรอกอะ เฮ้ย จ้างให้กูขึ้นกับเธอหรอก
เอากะสูสามคนกระโดดให้เราขึ้นดู โอ๊ย เอาแทนกระโดดให้เราขึ้นดิ เอาดิ เฮ้ย สูมันขึ้น
เออ โอ้ย โอ้ ตาย
แค่หนักเท่าไหร่
70 กิโลกรัม
70
เออ
สั้น 44 เขา 41 เขา 46 ร่วมกันเป็นเท่าไหร่วะ เออ ถ้าสิกระโดด แบบว่าลอยลูกขึ้นไปมาสูงๆ แบบ เยี่ยมมากเลย เขาว่า 200 เด้ โอ้ย หอดอยู่ เออ หอดอยู่จี ไม่ใช่หอดเลย 70 ฮะ แค่พอได้ 70 กะ 44 เออ 40 เออ 40 บวก 40 ก็เป็น 80 ไปเลย ก็บวกอีก 40 เท่าไหร่นี่ล่ะ เออ มันก็เป็น 200 เออ แม่นได้เหรอ โอ้โห กูสินะ